ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหุ้นอเมริกาครับ คลิปนี้เราจะมาคุยกันเรื่องหุ้น Palantir กัน เริ่มกันเลยนะครับ Palantir เนี่ยก็เป็นบริษัทเทคโนโลยีเอ่อที่เชี่ยวชาญด้านการวิเคราะห์ข้อมูลขนาดใหญ่ หรือ Big Data แล้วก็ เอ ไอ หรือปัญญาประดิษฐ์นะครับ เขาให้บริการทั้งภาครัฐ โดยเฉพาะพวกกลาโหม แล้วก็มีภาคเอกชนด้วยในหลาย ๆ อุตสาหกรรมเลย วันนี้เราจะมาเอ่อเจาะลึกกันหน่อยครับ ทั้งปัจจัยขับเคลื่อน ศักยภาพ แล้วก็ความเสี่ยงที่ต้องจับตาดู โอเค มาแกะกันดูตัวนี้ก่อน เรื่องผลประกอบการที่คาดการณ์กัน ตัวเลขมันดูน่าสนใจมากเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ น่าสนใจมากจริง ๆ คือการคาดการณ์รายได้ไตรมาส สอง ปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ อยู่ที่ราวๆ เกือบ เก้าร้อยสี่สิบ ล้านดอลลาร์ ซึ่งมันเพิ่มขึ้นตั้ง สามสิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์นะคะ ถ้าเทียบกับปีก่อนหน้า แล้วก็อืมมีการปรับเพิ่มประมาณการทั้งตัว อี พี เอส หรือกำไรต่อหุ้น แล้วก็รายได้ในอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ อันนี้มันสะท้อนชัดเจนเลยว่าฐานลูกค้าเดิมเขาแข็งแกร่งมาก แล้วก็ใช้จ่ายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วยค่ะ
โอ้โห หมายความว่าลูกค้าเก่าไม่ใช่แค่ยังอยู่นะครับ แต่ว่าจ่ายเพิ่มขึ้นเรื่อย ๆ ด้วย มันเป็นไปได้ยังไงครับ กลไกมันคืออะไร
ถูกต้องเลยค่ะ ตัวชี้วัดหนึ่งที่สำคัญมาก ๆ ที่เราต้องดูเลยคือ net dollar retention หรือ เอ็น ดี อาร์ ค่ะ ของ Palantir เนี่ยสูงกว่า ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์มาตลอดเลยนะคะ แปลง่ายๆก็คือรายได้จากลูกค้ากลุ่มเดิมเนี่ยมันโตขึ้นเองมากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ทุกปี โดยที่
อืม
แทบไม่ต้องไปเพิ่มค่าใช้จ่ายด้านการขายเลยค่ะ
โอ้โห ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แบบไม่ต้องทำอะไรเพิ่ม
ใช่ค่ะ เหมือนได้เงินเพิ่มจากลูกค้าเก่าทุกปี นี่นะคะ คือสิ่งที่ทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า operational leverage หรือการที่กำไรมันโตเร็วกว่ารายได้อะค่ะ พอรายได้โตกำไรก็ยิ่งพุ่งแรงกว่าเดิม เขาก็เลยคาดกันว่า free cash flow margin เนี่ยอาจจะสูงกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ได้เลยค่ะ แล้วก็มีอีกจุดแข็งหนึ่งที่เอ่อทรงพลังมาก ๆ เลย เขาเรียกว่าความไม่สามารถทดแทนได้หรือ irreplaceability คือพอองค์กรเอา Palantir ไปฝังในระบบงานหลักแล้วเนี่ย การจะเปลี่ยนไปใช้เจ้าอื่น มันมันยากมาก ๆ ค่ะ มีต้นทุนสูง ทั้งเรื่องเงิน ทั้งเรื่องการปฏิบัติงานเหมือนมันผูกติดกันไปแล้วนะคะ
อือหือนึกภาพออกเลยครับ มันคงเหมือนกับพวกสัญญาใหญ่ๆ ยาวๆ ที่ได้จากภาครัฐ อย่างเออล่าสุดนี่มีสัญญากับกองทัพสหรัฐใช่ไหมครับ โครงการ Maven มูลค่ารวมตั้ง หนึ่งจุดสาม พันล้านดอลลาร์ ยาวไปถึงปี สองพันยี่สิบเก้า อันนี้ชัดเลยว่าเขาไปอยู่ในส่วนสำคัญมาก ๆ ของเขาแล้วจริง
ใช่ค่ะ ชัดเจนมาก แล้วในฝั่งเอกชนล่ะคะ เขาทำคล้าย ๆ กันไหม
ๆ อ้อฝั่งเอกชนเหรอครับ
ใช่ค่ะ กลยุทธ์ก็คล้ายๆกัน คือไปเจาะอุตสาหกรรมที่มันซับซ้อนมากๆ ต้องการการวิเคราะห์ข้อมูลเยอะๆ อย่างเช่นมีดีลประมาณ ร้อย ล้านดอลลาร์ พัฒนาระบบปฏิบัติการให้โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ หรือดีลกับบริษัทในอิตาลี บริษัทพยากรณ์อากาศอะไรแบบนี้ค่ะ คือเอา เอ ไอ ของ Palantir ไปช่วยในการตัดสินใจทางธุรกิจเลย แล้วก็ยังมีการร่วมมืออย่างจับมือกับ Accenture ฝึกอบรมผู้เชี่ยวชาญระบบ Palantir เป็นพันๆ คนเลยนะคะ แล้วก็มีโปรแกรมชื่อ FedStart อันนี้น่าสนใจ คือช่วยบริษัทเทคอื่น ๆ ให้เข้าตลาดภาครัฐได้ง่ายขึ้น ผ่านแพลตฟอร์มของ Palantir เองเลย เป็นการสร้าง Ecosystem ที่แข็งแกร่งมาก ๆ ค่ะ
เหมือนสร้างระบบนิเวศให้คนอื่นต้องพึ่งพาตัวเองมากขึ้นไปอีก
ถูกต้องค่ะ ซึ่งตัวเลขการเงินต่างๆ มันก็สะท้อนความสำเร็จนี้นะคะ อย่างอัตราการเติบโตของรายได้เทียบปีก่อนหรือเยียวยอเนี่ยอยู่ที่ สามสิบสามจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์อันนี้สูงกว่าค่าเฉลี่ยอุตสาหกรรมที่แค่ หกจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ไปตั้งเอ่อ สี่ร้อยสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ เยอะมาก
โหสี่เท่ากว่า
ใช่ค่ะ แล้วการเติบโตของ EBIT หรือกำไรก่อนดอกเบี้ยและภาษีก็โต หนึ่งร้อยหกจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์เยียวยอ และถ้าดูยาวๆ ห้า ปีนะคะ อัตราเติบโตเฉลี่ยต่อปีของ Free Cash Flow หรือกระแสเงินสดอิสระเนี่ยสูงถึง แปดสิบสามจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์มันแสดงให้เห็นเลยว่าโมเดลธุรกิจเขาเก่งจริง ๆ ในการเปลี่ยนปัญหาซับซ้อนๆ ให้กลายเป็นกระแสเงินสดนะคะ
ฟังดูดีมาก ๆ เลยครับ แต่พอหันไปดูราคาหุ้นนี้สิครับ ค่า พี อี หรือ Price to Earning ปาเข้าไปเป็นร้อยเท่า แล้ว พี เอส หรือ Price to Sale ก็ แปดสิบหก เท่าเอ่อแบบนี้มันไม่เรียกว่าแพงหูฉี่ หรือว่าเป็นฟองสบู่ไปแล้วเหรอครับ
แนวโน้มที่สัญญาเดิมๆ ที่มีอยู่เนี่ยมันจะขยายมูลค่าขึ้นไปได้อีกอาจจะ สองจุดห้า ถึง สี่ เท่าในระยะยาว ไม่ใช่แค่ขายครั้งเดียวแล้วจบ
อ๋อ คือมองว่าสัญญามันจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ บวกกับประวัติที่ผ่านมา Palantir ก็มักจะทำผลงานได้ดีกว่าที่ตลาดคาดการไว้ตลอดนะคะ เจ็ด ใน แปด ไตรมาสหลังสุดนี่คือดีกว่าคาดทั้งรายได้และกำไร มันก็เลยเหมือนกับว่าตลาดกำลังซื้ออนาคตที่คาดว่าจะสดใสมากๆนะคะ
เข้าใจเลยครับ คือเดิมพันกับอนาคต แต่ความเสี่ยงมันก็มีอยู่จริง ถ้าสมมติว่าการเติบโตมันเกิดสะดุดขึ้นมาล่ะครับ หรืออาจจะมีปัญหาเรื่องกฎระเบียบใหม่ๆ เกี่ยวกับข้อมูลความเป็นส่วนตัว หรือจะการเมืองเปลี่ยนขั้ว นี่จะกระทบหนักไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ความคาดหวังที่สูงปรี๊ดขนาดนี้เนี่ย มันหมายความว่าบริษัทต้องทำงานได้แบบ แทบจะสมบูรณ์แบบตลอดเวลาเลยค่ะ ถ้าเกิดผิดพลาดขึ้นมานิดเดียวเนี่ย ราคาหุ้นอาจจะตอบสนองรุนแรงมาก ๆ ได้เลย แล้วผลประกอบการรายไตรมาสเองก็อาจจะมีความผันผวนสูงได้นะคะ เพราะยังพึ่งพาสัญญาขนาดใหญ่ ๆ อยู่พอสมควร นอกจากนั้นก็มีความเสี่ยงอื่น ๆ อีกค่ะ ทั้งเรื่องกฎระเบียบอย่างที่ว่า เรื่องชื่อเสียง แล้วก็การแข่งขันที่รุนแรงขึ้นเรื่อย ๆ ในตลาด เอ ไอ กับ Big Data ค่ะ
สรุปแล้วจุดเด่นของ Palantir ก็คือโมเดลธุรกิจที่มันเอ่อทำให้ลูกค้าเลิกใช้ยากมาก ๆ หรือที่เรียกว่าเหนียวนั่นแหละครับ บวกกับศักยภาพในการเติบโตจากสัญญาเดิม ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน แต่ทั้งหมดเนี้ยมันก็สะท้อนอยู่ในราคาหุ้นที่สูงมาก ๆ แล้ว ซึ่งก็แน่นอนว่ามาพร้อมกับความคาดหวังที่สูง แล้วก็ความเสี่ยงที่สูงตามไปด้วยเหมือนกัน
ใช่เลยค่ะ และประเด็นที่อาจจะชวนให้คิดต่อนะคะ ก็คือ ถึงแม้ตอนนี้ระบบมันจะดูฝังลึกมากๆ แล้วก็ดูเหมือนทดแทนได้ยากจริง ๆ แต่ในโลกเทคโนโลยีที่มันเปลี่ยนแปลงเร็วมากขนาดนี้เนี่ย มันจะมีปัจจัยภายนอกอะไรที่เราอาจจะยังมองไม่เห็นหรือเปล่า เช่น การเปลี่ยนแปลงใหญ่ ๆ ทางภูมิรัฐศาสตร์ หรืออาจจะมีเทคโนโลยีคู่แข่งที่มันแบบว่าก้าวกระโดดขึ้นมามาก ๆ แล้วเข้ามาท้าทายสถานะ ความไม่สามารถทดแทนได้ของ Palantir ในแบบที่เราคาดไม่ถึงในอนาคต อันนี้ก็น่าคิดนะคะ